ว้าวนี่คือต้นกล้าหมากผีผ่วนนะ หรือว่าต้นนมควายนะ ที่น้าเล็กมาเห็นเมื่อวันก่อนน้าเล็กก็ได้บอกโปรดุสิตบอกว่า ให้ช่วย เอาปลูก ไว้ตามโคนต้นตะเคียนหน่อย เพราะไม่งั้น ถ้าอยู่ตาม สวนทั่วไปเขาจะโดนตัดทิ้งหมด นี่แหละ และวันนี้ก็ ประสบความสำเร็จแล้วนะโปรดุสิตเอามาปลูกแล้ว
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพามาเลาะชมไม้ในป่าอีกแล้วนะอยู่ในสวนป่าตะเคียนเนี่ยบรรยากาศแบบนี้โอ้โห สุดยอดเลย แต่วันนี้น้าเล็กจะพามาดูไม้ที่ น้าเล็กมาเจอต้นกล้าเมื่อหลายวันก่อนนะที่ลงคลิปไปแล้ว เนี่ยน้าเล็กมาเจอตรงนี้ นี่ อยู่หลายต้นนะ ก็ เลยไปได้บอกโปรดุสิตนะ เพื่อนน้าเล็กอ่ะคนดูแลสวนตรงนี้บอกว่า ช่วยเอาไปปลูกหน่อย เอาไปปลูกตาม โคนต้นไม้นะเพราะว่าอยู่อย่างเงี้ยเขาคงโดนตัดนะโดนสับนะเพราะคิดว่าเป็นวัชพืชนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าโปรดุสิตเขาเอาไปปลูกยังไงบ้างนะนี่รอยขุดไปเนี่ย แสดงว่าขุดมุมกว้างหลุมกว้างนะ ได้ดินติดไปด้วยรับรองว่า ต้นไม่ช้ำรากไม่ช้ำแน่นอนนะเดี๋ยวไปดูกันฮะ นี่ฮะนะตรงนี้ก็เจอหนึ่งต้นนะโปรดิวเซอร์ก็ช่วยขุดแล้วก็ย้ายเนี่ยย้ายมาปลูก ให้มันเกิดอยู่ใกล้ๆกับต้นตะเคียน นะนี่ฮะมันก็จะได้พอโตมันก็จะเลื้อยขึ้นกับต้นตะเคียนขึ้นไปแล้วก็ ไป อาศัยอยู่ข้างบนนะก็เป็น ที่เกาะกันไปเรื่อยๆนะเกาะขึ้นไปอยู่ข้างบน เดี๋ยวไปดูอีกว่า มีที่ไหนอีก นี่ฮะ โปรดุสิตก็พยายามปลูกตาม ต้นตะเคียนนี่แหละ เดี๋ยวไปดูครับมีป่ะ อ้าวนี่ฮะนี่ ฮะ ต้น นมวัวนมควายหรือว่าต้นหมากผีผ่วนนะ ก็ เป็นไม้ป่าแบบเถานะ ผลกินอร่อยนะถ้าเราไม่ได้กินนกก็กินนะ โอ้นน อีกต้นแสดงว่าโห เจอเยอะกว่าที่น้าเล็กเจออีกนะแสดงว่า โปรดุสิตก็ไปหามาเจอเนี่ยต้นเอามาผูกเกาะแบบนี้ คือปลูกไว้ที่โคนต้นตะเคียนนี่แหละ นี่ฮะอีกหนึ่งต้น โอ้ก็ 3-4 ต้นนะ แต่คิดว่าในป่าตะเคียนนี่ยังมีอีกเยอะฮะยังมีอีกเยอะ แล้วที่ ผลผลิตหรือว่าผลงานของเราที่น้าเล็กเคยทำไปครั้งก่อนก็คือเอา มันเนี่ยฮะมันเลือดนกเนี่ย เอามันหัวอากาศนะมันหรือว่าเขาเรียกว่าหำมันเอามาผูกมาปลูกตามโคนต้นไม้เนี่ยมันก็ได้ผลแล้วฮะเนี่ยเลื้อยขึ้นไปแล้ว นี่แหละก็จะ ป่าเราก็จะมี แบบว่ากลายเป็นแหล่งอาหารที่แท้จริงนะนอกจากให้เห็ดระโงกแล้วนะ ก็ยังมี ไม้ป่าที่น่าอนุรักษ์ อีก หลายอย่างนะเดี๋ยวค่อยๆเติมกันไปเรื่อยๆนะ นี่ หมากผีผวนหรือว่า นมวัว นมควายนะ แล้วแต่จะเรียกนี่ เนี่ยมันก็ค่อยเลื้อยขึ้นไปเนี่ย พวกมันเนี่ยเป็นไม้อายุสั้นนะพอถึงช่วงหนึ่งที่เห็นเลื้อยขึ้นไปอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่คลุมต้นไม้ตลอดหรอกเขาก็จะอยู่สักพักหนึ่ง ออกหัว ตามลำตามข้อนะ แล้วก็จะ ต้นเขาก็จะตายนะในช่วงหน้าแล้งนะช่วง หลังผ่านหน้าหนาวไปนะ นี่แหละนะก็เป็นโครงการดีๆความคิดดีๆนะ ที่เราอยากจะ สานเอาไว้นะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนรุ่นหลังนะต่อไปคน รุ่นหลังที่มา เที่ยวชม ในสวนป่าตะเคียนนอกจากจะมาหาเห็ดแล้วยัง สามารถที่จะ ได้ อาหารไปกินด้วยนะจากพวกมันพวกอะไรเนี่ยนะ ก็ไม่ได้หวงนะแต่ว่า ขุดไปก็ต้องรู้จักวิธีการ เอาบางส่วนของมันไปกินเอาส่วนที่ กินไม่ได้ก็ฝังไปมันก็จะกลายเป็นต้นของมันอยู่ต่อเนื่องนะกินกัน ชั่วลูกชั่วหลานนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็พามาดู การปลูก ไม้ที่ถือว่าน่าสนใจน่าอนุรักษ์ก็คือต้นนมวัวนมควายนะผูกเกาะว่าปลูก ติดกับโคนต้นตะเคียนเพื่อที่จะให้ได้ เป็นที่ยึดเกาะของเขานะ เพราะพวกนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีที่ยึดเกาะเขาก็จะอยู่เป็นพุ่มเรี่ยราดแบบคลุมเลื้อยไปเรื่อยเปื่อย นะก็อยู่คลุมบนดินเพราะฉะนั้นถ้าเขามีร้านให้อยู่มีต้นไม้ให้เกาะเขาก็จะเกาะขึ้นไปนะโผล่ไปอยู่บนยอดไม้นู่นแหละนะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ